กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสู่คนก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะกับมื้อนี้เนาะบ่าวแสนก็อยู่ที่บ้านคำตองหล่องพ่อพี่น้องเอ๋ยเนาะเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละเนาะกะมื้อนี้บ่าวแสนก็อยู่ที่บ้านน้องเตี้ยเพิ่นพ่อพี่น้องเอ๋ยเนาะก็คือทางบ่าวต้าเนาะบ่าวจิตเพิ่นได้ซื้อข้าวมามอบให้กับน้องเตี้ยอีกพ่อพี่น้องเอ๋ยก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีทางบ่าวต้าเพิ่นเนาะได้ฝากเงินมาให้บ่าวต้าซื้อข้าวสารอาหารแห้งมาให้กับน้องเตี้ยอีกเนาะพ่อพี่น้อง เฮาก็มีโอกาสเนาะสิเข้ามาถามความรู้สึกของ น้องเตี้ยเอ้ยพ่อพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นสิดีมุกดีใจส่ำใดเนาะหลังจากที่เพิ่นซานเพิ่นสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ตอนนี้เพิ่นก็ได้ขึ้นอยู่ขึ้นนอนแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็สิเข้ามาถามเบิ่งความรู้สึกของเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีบ่ได้นอนเรือนใหม่เนาะว่าเป็นจั่งใดสิดีมุกดีใจส่ำใดพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ก็ตอนนี้บรรยากาศตอนนี้ก็ร้อนหลายพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีแมงอัน แมงขี้นากเนาะบ่แสนสิเอิ้นแมงขี้นากเนาะบ้านบ่แสนสิเอิ้นแมงขี้นากพ่อพี่น้องเนาะมาตอมหูตอมตาอยู่นี่เนาะโอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องก่อนสิเข้าไปติดตามรับชมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวแสนเด้อพ่อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะและก็บ่กดข้ามโฆษณาพ่อแสนไปพ่อแสนก็พอได้อันค่าน้ำหมอกน้ำมันรถพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบใจ นำพ่อพี่น้องหลายๆเนาะที่สนับสนุนช่องบ่าวแสนเนาะก็ขอขอบคุณขอบใจเด้อพ่อพี่น้องโอเคเนาะไปติดตามรับชมนำกันเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวบ่าวแสนก็สิเข้าไปถาม เบิ่งความรู้สึกของพ่อเนาะว่าเพิ่นสิมุกดีใจส่ำใดพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นซานนั่นเป็นเพิ่นก็ แล้วเป็นที่ห้อยแล้วเนาะพ่อพี่น้อง ก็มื้อนี้ว่าแสนก็ซื้อนมพ่อพี่น้องเอ้ยซื้อนมมา แต่ว่าเฮาก็สิบ่ได้ให้น้องเตี้ยเบิดดอกเนาะเฮาสิแบ่งให้น้องเตี้ยจัก แพ็คหนึ่งสองแพ็คเนาะเพราะว่า นมนี่นะว่าแสนสิซื้อไปให้ครอบครัวของอ้ายแปร เดี๋ยวเฮาสิแบ่งให้น้องเตี้ยเพิ่น
บ้านน้อยด้วย
<laughs> อ้ายแปรนะ
เออ เออ
พอรู้จักบ่อ้ายแปร
โอ้
โดยเดี๋ยวว่าแสนสิแบ่งให้น้องเตี้ยนำเนาะเฮาได้ซื้อมาแล้วนะ แกะยากหน่อยจักหน่อยเนาะ ก็มันสิหลายแพ็คอยู่พอไปหน่อยเพราะว่าเราซื้อเป็นแก๊สเลยเนาะอันนี้ โดย เราก็สิให้น้องเตี้ย2แพ็ค พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ให้น้องเตี้ย2แพ็คไว้กินเนาะ <laughs> เอาสบายดีก่อนเด้อสบายดีก่อนเด้อ
สวัสดีจ้า
โดยสบายดี
สบายดีมีแห้งระบา
โดยเฮ็ดจังได๋สิเอาเฮ็ดจังได๋เอานมน้ำบ่าวนี่เฮ็ดจังได๋
ใจเด้อ
นมมือกันบ่ <laughs> โอ้
อยู่ดีมีแห้งเอาช่วยเอาฟงหันเอา
ดีใจ
ใจเด้
ดีใจ
ออยู่ดีมี
ดีใจบ่
บ่ล่ะดีใจ
แห้ง
อ๋อ
ว่าคนเรา ดีใจนะว่า
โอ้ดีใจเนาะล่ะเนาะ ไว้กินนะล่ะเด้อ โอ้
จับลูกจับ
โดย
เอา ดีมีแห้งเด้อบ่าวเด้อ
เป็นจังไดเนาะมื้อนี้เนาะบ่ต้าซื้อหยังมาให้นำแหน่
ดีใจ
จืปิ้งไก่ขนม
ปิ้งไก่ขนม
ลิกซอย
เล็กตะซอย
ปีโป
ขนม
้
มีโป้บ่
เป็นกะ
ลูกชงเลย
เอาไปยังอัดไว้เด้อพอเด้อเอามือเอาไว้เด้อ
จ้าจ้า เอาสะพานนะ
เพิ่นบ่นุ่งส่งพ่อพี่น้องเนาะ
นุ่งมันแก่นะ
<laughs> เอามืออัดไว้ก็ได้พ่อเอ้ยเล็กน้อยบ่ค่อยอยากใส่ส่งเนาะ
นุ่งมันแก่
<laughs> มันร้อนบ่หรือว่าใดๆอันนี้
มันมามันมาแก่เลยมากัน
<laughs> อากาศร้อนหลายพ่อพี่น้องเนาะโอ
เป็น นางโปอยู่ไปเจ้ากันเลย้
ยโดย
นี่ลูก
เป็นจังไดล่ะฮะ
ชื่อเราเข้าได้เครื่องเป้ามาลูกอ่ะ
หนึ่งสองสาม สี่ห้า
มีโป้บ่อยู่มาบ่ต่ออยู่หากินนี่
เขามาเจ็ด มีโปรแด
มีโป๊เป็นไก่ลิตาซอย
อ๋อมีอ๋อหลายอย่างแท้นี่เนาะ
ขนม
ปุ่มชอ
ปื้มซอ
ปุ่มซอ
โดย
เจ้าสิเข้าโรงเรียนบ่นี่น่ะ
โดย
เจ้าสิเข้ามื้อใดอันนี้
วันจันทร์มัน
บันจัน
เข้าวันจันทร์บ่
โดย
โอ้เจ้าอ่านเป็นได้บ่นี่เจ้าพออ่านได้นำแน่บ่
โดย
อ่านได้นำแน่เด้
ทำไม
อ๋อแนมกล้องพี่เด้อล่ะเด้อ เจ้าสิเข้า
นั่ง
วันจันทร์นี่เนาะเจ้าสิเข้าวันจันทร์โอ้โดยสิไปกับไผอันนี้น่ะ
เจ้า ไปกระโมงจะอยู่บ้านนั่นแหละ
เจ๊กโม
ไปกับหมู่บ่
โดย
อ๋อสิไปจังได๋ย่างไปบ่หรือว่าจั่งใดนี่
นัก ขี่รถจี
ขี่ถีบไผน่ะ
มันท่านได้มีแล้วกันว่าเราชื่อให้ได้มัน
ทำริมี
อ๋อบ่ทันได้มีรถถีบ
ขี่
<laughs> คือว่าขี่รถถีบซั่นน่ะ
เจ้าบ่าวชื่อมันน่าให้ลูก
อ๋อ
เราคือชิมไหน
โอ
ชงเชื่อจะได้ชงเชื่อนะบ่าวได้
้
จังเจระบาแน่
เจ้าได้ส่งเสื้อพร้อมบ่
โดย
ยังบ่ได้มีหยังบ่นี่ส่งเสื้อ
ยังไม่ได้มี ไม่ได้เชื่อไหมเชื่อเก่า
มีแต่เสื้อเก่า
เสื้อเก่า
โดย
เจ้าเคยเข้าโรงเรียนอยู่บ่นี่ เคยเข้าอยู่แม่นบ่
เขา
เขาเครื่องของมีเงินคำไม่มีเลยหยุดออกสิก่อน เขามา60,000ได้หมื่นวันจันทร์เนี่ยนะ
อ๋อโดย
เห็นไหม
60,000บ่เพิ่นเอาซำนี้น่ะ
จ้ะ เขา
กินแล้วบ่ปิ้งไก่เจ้ากินได้
มา
ยัง
ยังบ่ทันได้กินอยู่
โดย
อ๋อ หลายอย่างหลายแนวนี้เพิ่นเอาตาเพิ่นซื้อหยังซื้อมาให้กันเนาะ
เขาเป่าเนืองเครื่องเป่า
เครื่องเอาข้าวเครื่องเป่า
ทั้งลูก
นมก็มีบ่ว่าตาซื้อนมมาให้อยู่บ่
โดย
นมก็มี อ๋อ โดยอันนี้ก็แบ่งปันกับน้องเด้อ
โดย
แบ่งปันกับน้องกิน โดย เป็นจังได๋นอนเฮือนใหม่ได้ซะล่ะฮะ
โดย
ยังบ่ทันนอนเถื่อหากันยายมื้อเช้านี่ลูก
ยังไม่ได้นอนเถอะ
เอากำลังขึ้นเช้านี้บ่ซะ
จ้าจ้า
อ๋อยังบ่ทันได้นอนอยู่
จ้ายังตกแต่งมื้อเช้าไปเด้ยังมันแล้วตกแต่งเอาเอง้
โอ กำลังมื้อเช้านี้บ่หรือ
จ้าเขายังบ่เข้ามันจะตกแต่งเอา
อ๋อท่านบ่
ชื่อช้ำนะจ้า
พอแสนคิดว่า อันนอนแต่คืนนี้ได้นี่
นำท่านนอนจ้าว่า
เอาเป็นจังคือไอ
ขึ้นเฮือนมาได้ว่าโทรให้ลูกมาเด้ ลูกมามันนี่ก็ขึ้นมานี่เลยฉันนะ ตกแต่งตอนเช้าหมดเช้าตกแต่งเหตุการณ์แดเฮ็ดห้อง
คือมื้อ คือมื้อแลงนี่เป็นมื้อคืนแรกเลยเนาะ
จ้าจ้า
คืนแรกมื้อแลงเลยพ่อพี่น้องเอ้ย
มันจะกับฟันดีจ้าแล้วมันแรงกันได้
จังไดก็นอนฝันดีเด้อล่ะเด้อ
โดย
นอนฝันดี
บอกเดี๋ยวเบิกให้ได้
ใหญ่เพิ่นกำลังย้ายมาเช้านี้พ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือมื้อนี้เป็นมื้อ
ตุ๊ตุ๊
ดีมื้องามบ่พ่อหรือว่า
เจ้ามือดีมืองามมือวันพฤหัสมันวัน
อ๋อวันพฤหัสพอดีเนาะ
เจ้า
มื้อดีมื้องามพ่อพี่น้องมื้อนี้
มือเก้าคำเอง
เข้าค่ำบ่
เจ้า วันดีมือ
ตุ๊
อ๋อ
เมื่อวาน 8 คำวัน
วันดีมื้องามเนาะ
เจ้า ดีมกดีใจนำพ่อกันได้มีเพื่อนได้ชานสาธุ
เนาะ
ลูกแม่ได้
เพิ่นก็เฮ็ดให้คักอีเนาะพ่อเนาะ เพิ่น
บ่เคยมีมาก่อนพ่อก็ได้เพิ่นบ่สิเหลือ
โดย
หมดสิทางไปพ่อก็เฒ่าอายุ67ปีแล้วพ่อก็ได้
บาดนี้น่ะคือแบบว่าเฮาขึ้นเฮือนนี่ ขึ้นแบบใดเนี่ยอยู่บ้านทางบ้านพ่อนี่ เฮาขึ้นเอวเองเฮาบ่หรือว่าแบบใดนี่
ตัวใด
เฮาขึ้นเฮือนนี่นะ
เออขึ้นเอา
ขึ้นเอาเองแบบใดบ่ได้หาพี่หาน้องมาบ่
บ่แล้ว ของหาทำมาแต่หมู่เอง มาสร้างคนมาเอาหมู่คนมา2-3คน
อ๋อ
ก่อนหมู่2-3คนมาช่วยยกเสายกคิ้วนี่แหละ ก่อนซ่อมแซมยกเสายกบ่ได้แต่2-3คนมันหนัก
อ๋อ
แล้วต่อแล้วก็ยกขึ้นบัดนี้นะกันน่ะสร้างกันเพิ่นก็หาหมู่หากองเพิ่นละหาหมู่กองมาจ้างคือบ่ตะบังนะ
โอ้โดย
กองเฮือนได้เฮ็ดนำเพิ่นหมดมื้อเดือนเพิ่นละพอกันบ่ดีบ่เช้า มันบ่คักบ่แน่ก็ตีเตียนเขาอันนั้นบ่คักก็ได้
โดย
นะกองมันลูกเลย
ดีใจทำไรพ่อดีใจที่สุดเลยบ่
ยอดมันพี่บ่ดีใจสุดยอดดีใจละพอก็ได้
เนาะ
ที่ บ่เคยมีมาก่อนพันมา
บ่เคยมีมาเนาะ
เจ้า
แต่ก็บ่เคยคิดว่าสิมีผู้ใดมาช่วยเหลือเฮาแบบนี้เนาะ
บ่เคยมี
น้องเตี้ยได้จ้ะ
เอามาลูกว่าบ่
ฮะทางเจ้าได้จ้ะ
บ่เคย
บ่เคยคิดว่าสิมีผู้ใหญ่มาช่วยเด้อ
บ่มีขึ้นช่วยเหลือผ่านมา
ดีมกดีใจหลายบ่
มันดีใจหลาย
ยกยกบ่รีบ
โอ้ยโดย
สาธุ
สาธุไม่ออก
<laughs>
เอาคือว่าอย่างเช่นน่ะล่ะ <laughs> ไม่น้อยซั่นน่ะ
เจอทุกเอ้ยน้อยแม่น้อย
ไม่น้อย
แม่แม่แม่
แต่ไม่น้อยก็
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
แม่น้อยก็ไผก่อนสิซอย แม่น้อยก็ไผ
สมัยมันเลย
สะแม่มบ่
จ้ะ
อ๋อเอ้ยแม่ม
แม่มันอยู่ชาลาเพิ่นอยู่อันเฮียมันเด้อ
อืม
นอนอยู่นี่อยู่สวรรค์นี่ล่ะว่านะ
อ๋อ เนาะแม่นว่าแสงก็บ่ฮู้จักเนาะเรื่องอัน มีผู้ใดมาช่วยเหลือเพิ่นแหน่ก็บ่แสงก็บ่จักนำดอกนำบ่ต้าบ่พี่น้องเนาะว่ามีไผแน่นะ เฮาก็เล่าๆไป ไผจะอยู่เทิงเฮือนบ่
บนเลย
บักเบิ้น <laughs> บักน้อยมันตกเฮือนยามันนอนแหละมันอยู่
นอนเนี่ยเนาะ
จ้ะ
โดย
ก็ช่วยเหลือ บ่แซงแด่จะได้เครื่องนุ่งมาลูกว่ามาลูกมา ไปไปลูก
แม่
ช่วยเหลือลูกหลานช่วยเหลือน้องแด่ ช่วยเหลือน้องเตี้ยแด่มาลูก
เธอน้องเตี้ยนะ
ส่งเชื่อรถทีบแด่
จงคิดแน่
คิดแน่
รถทีบแน่ปึ๊บแน่มิกแน่
ส่งเชื่อนุ่งแด่ลูก
จงเชื่อนุ่งแน่
เจ้าใหญ่ไปแล้วเฮียนถ้าเฮียนเก่งๆนี่เจ้าจะเป็นหยัง
โดย
ฮะ
เป็นนักเรียน
อยากเป็นนักเรียน
โดย
เอาอยากเป็นนักเรียนบ่บ่ได้อยากเป็นแบบ
เป็น
ถ้าว่าเฮียนเก่งอะนะถ้าว่าเจ้าเฮียนเก่งเฮียนจบแล้วนะเจ้าอยากเป็นหยังในอนาคตอะนะ
เป็นยังจะเป็นนักแสดง
เป็นนักแสดงนะ
อยากเป็นนักแสดง
แสดงเป็นนักแสดง
โอ้นักแสดงไปได้จะเป็นพระเอก คือแบบเป็นอัน แบบไรเนี่ยตัวประกอบบ่หรือว่าใดๆเนี่ย ฮะ
ตัวกงบ่ได้เตี้ยมันมาลูก
อยากเป็นพระเอกหรือบ่หรือว่าใดๆ
ตามมาก่อน
เป็นตัวตลกบ่หรือว่าใดๆ
ตัวตลกเลยมาลูก
เอ๊ะ
ฮัลโหล
ตัวตลกมาลูก
<laughs> เป็นตัวตลกเนาะ
จ้ะ ตัวเอกก็บ่ได้ตัวกงก็บ่ได้เป็นตัวตลกเลย
โอ้ ยเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าหยอกว่าหัวเนาะพ่อเนาะ
จ้ะจ้ะ บอกกับใจน้ำชาแม่ชาน้อยมาลูกไงแม่ลูก
<laughs> โดย
บอกกับแต่แม่น้อย
เพิ่นก็ว่าเปลี่ยนเนาะอาจารย์ก็ดีมุกดีใจนำน้องคือกันเนาะที่มีเรือนชาน อยู่เป็นของตัวเองเนาะ
ช่วยเหลือมา
โดยต่อไปก็มีแต่ว่าสร้างสาพัฒนาเอาเองเด้อพ่อเด้อบัดนี้เด้อ
จ้าจ้าจ้า
พ่อก็เนาะก็คือสิรู้จักอยู่ดอกพ่อเอ้ย
จ้า
เรื่องการสร้างสาก็พ่อก็อายุหลายแล้วเนาะ
หมดมันสร้างแล้วพอเท่าแล้ว
โดย พ่อแสนก็สิบ่กล้าบอกเพิ่นหลายพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สิรู้จักกว่า
มัน หมดอีลังแล้ว
เฮาอยู่แล้วเนาะ
หมดอีลังสร้างซาแล้วพอกันหมดแล้ว หมดประโยคแล้ว
<laughs> เลย
แบตเตอรี่มันอ่อนหมดแล้ว
นอนมาแลงก็นอนฝันดีเด้อหำเด้อ
เลย
คือว่าตอนบ่แสนมาน่ะคือว่าไปหาของกระโปงกระปอมบ่ไปคล้องอยู่ใช้กระปอมน่ะ
ของกระป๋อมเพิ่นลูก
เข้ากระป๋องบ่ได้
บ่ได้ซ้ำ
โดย
ไปคล้องกับไผกระปอมน่ะ
กับโม
เป็นโม
กับหมู่ ไปคล้องกับหมู่บ่
แม่กับเซเว่น
ไปจะคนบอกเพิ่นลูก
สามคน
ไปสามคนบ่
ยกไว้นะยกมือจะมือเพิ่นว่า
ไปสามคน
หาคนนั่น
ห้าคน
ห้าคนบ่นี่น่ะ
เจ้า <laughs> ยกมือ
<laughs> ห้าคน <laughs> มึงลองยกมือแม่อยู่หามือน่ะ
ยกลูกยกมาอีก
โหน่ะเอามือเพิ่นเฮ็ดแต่พุดอยู่เนาะ
ยกป่วยนี่ยกป่วย
<laughs> เฮ็ดแต่พุดอยู่เนาะมือเพิ่นนี่เนาะ
นี่นั่งที่
<laughs>
ขอบใจเด้อเอ้ยแม่มึง
แต่ดื้อเอ้ยแม่ม
อ๋อ
ที่ช่วยเหลือน้องเตี้ยนี่ไหม
จะเหลือจะติเวท
<laughs>
น้ำเตี้ย
เออเนาะ
หมกกับใจลายเอ้ยแม่มึงเอ้ยน้อยไหม
จะ ลาดื้อเอ้ยแม่เอ้ยแม่เอ้ยน้อย
น้องเตี้ยชุดหมดดีใจนะเอ้ยแม่เอ้ยน้อยไหม
เอ้ยแม่ไม่น้อย
โดย
บริษัทหารห้อนขนาด
แต่พอวางแผนอนาคตได้ใดเนาะต่อไปบัดนี้
วางแผนพ่อ ยืมกูยืมเงินรับนี่บ่กล้ายืมพ่อเขาว่าเลย ถ้ายืมก็ยืมจะเลี้ยงแบ้บ่จะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายบ่ จะลงทุนให้
เลี้ยงเอาแบ้
ว่าลงทุนต้องเลี้ยงสัตว์ ถ้าจะเลี้ยงได้
โดย
มันว่าสินะแต่พอบ่กล้ายืมยันลุกทุนยังเวียนใช้เพิ่นน่ะ
อ๋อ
มันจะเลี้ยงแบ้จาก4-5ตัวเลี้ยงหมูได้ก็สิเกิดกับผัวพอเดี๋ยวจะเฮ็ดแผนการมีแต่เงินบ่มีอ่ะ
โอ้ ระวังตกเด้อหำเด้อ โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
พอจะเลี้ยงอยู่แต่บ่มีทุนเฮ็ดมีทุนพอจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงแบ้เลี้ยงเฮ็ดคอกดีๆซั่นนะ
อ๋อซั่นบ่
พอบ่มีทุนมีปัญญาพอก็ได้ พอมีหยังพอจับเป็ดจับไก่จับไข่มื้อหน้าแล้วเพิ่นว่าเอ้า เพิ่นบ่ทุนมาดอกอยู่แล้วเพิ่นว่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ใช้แต่ละปีแต่ละปีเอาเพิ่นว่าจังซี่ ทุนส่งเพิ่นคืน
อืม
ดอกเดียวมันเจ้ากินเพิ่นว่ากำไรน่ะ
โดย
แต่พอก็บ่กล้าเฮ็ดนะ ยันแม่ตายจุเป็นปากเปื่อยบ่หรือบ่งัวมันก็
ก็ ปลูกผักปลูกหญ้านำพ่อปลูกผักได้บ่แถวนี้บ่
ได้แต่มีน้ำมันติมันยากก็มีน้ำมันสบายอยู่แล้ว
อ๋อ บ่มีน้ำปลูก
จะก็มีน้ำคือลูกอยู่ทางบรรดานั่นนี่
โอ้ ยเนาะพ่อพี่น้อง
มีน้ำเลย
บ่มีน้ำก็ปลูกหยังบ่ได้คือเก่าเนาะเนาะ
พยายามจะ จะ หรือว่าจะปลูกมันดานให้เจ้ามันดานพอจะชวน
โอ
ปลูกผักเพิ่ม้พูนผลิตผลกันนะพอได้ขายพอได้ซื้อไข่นัวกิน
แม่น
พ่อก็ได้
บ่ได้ซื้อพริกเกลือเป็นนัวกินเนาะพ่อเนาะ
ก็
เฮ็ดปลูกผักไปแหน
เพิ่มพู่นผลิตในครอบครัวเองละ
บ่หลายก็
น้ำมันก็บ่มี
โดยบ่หลายก็
มีแล้ว บรรลุเจาะมันดานนะพอเฮ็ดสวนมานี่นะ
อ๋อ เคยได้ยินว่าบ่จิตเพิ่นสิทางน้ำบาดาลให้บ่
เจ้า
อ๋อมีผู้ใหญ่ทางบ่จิตติดต่อมาหาว่าสิเจาะน้ำให้พ่อพี่น้องเนาะ
เจ้า
เปลี่ยน
เอาแล้วมีแต่ปลูกผักเอาได้บัดนี้เนาะ
เจ้าเท่านั้นแหละ
โดย
ฟังของปลูกผักเพิ่มพูนผลิตผลไปได้มีน้ำ
เจ้าก็ได้น้ำแล้วก็ยุ่มน้ำใส่พอแล้วหดผักคนหญ้าเด้อปลูกผักคนหญ้าไว้กินได้ล่ะเด้อ
โดย
โดยมันอยู่ไปแกะดู เอาวันบ่แซงอยู่
<coughs>
ว่าต้องการแล้วก็
โดยวันเอา
นี่แนมกล้องพี่นะแนมกล้องพี่
ดูกล้องดูกล้องเนี่ย
โอ
สาธุมันลูก
้อากาศร้อนหลาย
สาธุ
บ่แซงเอ้ยไป
บ่แฟงเอ้ย
อยู่ดีมีแหงเด้อ
แต่บีแมงด้วยละเบา
โดย <laughs> เปิดพอในว่าแสนเนาะ
ผมเจ็บยังได้ผมไข้ยังแน่ละเบา
<laughs> เข้าใจเด้อหาเด้อ
ละเบามาช่วยเหลือสาธุมันยืนมาลูกมา ว่าลูก
คนเจ็บเลย คนจะเลยมายืน คนเชื่อถูก
<laughs> คือว่าได้ปึ้มปอปูปอปลาบ่เป็นจังได
ได้แล้ว
ได้แล้ว
เอาลงมาอ่านสู่ว่าฟังลุงดู
อ่านบ่เสียงฟังลูกนะ
สิอ่านเป็นบ่พ่อพี่น้องเอ้ยอันนี้ลอกไว้จ้ะ
ลาเพื่อนเขายืมอยู่ดิน
อ๋ออยู่นู่นดินมาใส่นี่บ่ ดินไม่ให้จ้ะนี่นะ
พุดนี่นะ
อ๋อคุณอายุหันบ่
ขุดแล้วมาอยู่ยืมมาลอกันแล้วมาอยู่
อ๋อ โอ้
เปียกตาราง
มาคูณใช่นี่เนาะอันนี้เนาะ
มันขึ้นสูง
อันนี้ปุ่มอะไรนะ
อ๋อผู้นี้ว่าเพิ่นซื้อมาปอปูปลานะ
เดี๋ยว
อ๋อนี่ขอให้พี่น้องเนาะ ปุ่มนี่เนาะคักแท้งามแท้เนาะ
อ่านฟังลูกเอา
ปอโถ
มาเสียงฟังดู อ่านฟัง
พอตาบ่ซื้อให้นี่นะ
โดย
ปอคือมันงามแท้นี่เนาะ
บ่ธุรกิจเนี่ย
ให้ลองอ่านมาดูอ่านอยู่นี่บ่ตรงนั้นอ่านใบได้ก่อนนี่ใบได้ก่อนนี่
ปูปลาปลา
เอา
ใช่
อะไร
ปู
กระปูปอปู
ปอปู ใช้ปอปูอ๋อ
นี่ ปอ
ปอปู
ปอ ปอเป็ด
ปอเป็น
ปอปลา
หาม ปอป้า
ใช้ลองใบนี่ผมอยู่นี่
ปี
อ่านมาดูลูกอ่านฟังดู
ปีแม่
ใช้ลองอ่าน
ปอปีปอเสือปอ
ปอ
หมอมา
หมอมา ปอเป้
ปอเป้บ่ เป้เลยซื้อเป้
เป้
เป้
อ่านดูลูกนะ
ซื้อเป้อันนี้คือเป้ฮูปเป้เห็นบ่ เป็นเป้นี่ดอเด็กอันนี้คือเด็กเด็กน้อยนี่
ดอเด็ก
ไปลูก
ชา
ไม่อ่าน
ตาตอตา
ต่อตาบ่
ปอปิ้ง รอรถ ปอมา
อ๋อ
กอคน
โอ้น้อยเนาะ อ่านเป็นได้ขนาดนั้นเขาเรียนยังอ่านเป็นได้เนาะ โอ้ถ้าเขาเรียนนี่จำไว้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เนาะ
นั่งเรียน
อ่
นอนก
อันนี้เนี่ย นอนกบ่นี่น่ะกาเนี่ยกอกา
กอกา
กา อันนี้ มอม้านี่
แมวเนี่ยมัน
มอแมว
มอแมว
คอกะกอกะตา
กะตาเนี่ยเราจะอ่านเป็นสำเนียงกะตาเลยนี่
คอไข่
นี่มันก็จะมีปอปลานี่เด้
ปอปลา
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 นอนนอกกาตานอปีนอ
นอนก
นอนก
บอบี้ กะตาน
นอนกปอปีนี่
ปอปี
กอกอ กอ กอปู
กะปู
กอมา
ปอปู
กอรถ
กอรถ
กอปลา
ก็รถปอปลาเราพี่น้องเนาะ
ปอปูมันอยู่ตามแคม
โอ้ปอปูอยู่ตามแคมบ่
ปีงมันลอย
ปิงลอย
มามันนอน
มานอน
มามันแลน
มามันเล่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เสือกเบ็ด
เบิ่งว่าสิบอกวิธีอ่านเบิ่ง
จ้ะ
เบิ่งว่าสิบอกเบิ่ง เนาะเริ่มต้นที่พี่ก่อนมะ เริ่มต้นใหม่เด้อ ว่าสิบอกเด้อ เบิ่ง ว่าสิบอกใหม่เด้อยังง่วงนอนบ่นี่ นี่เด้อ เริ่มต้นจากตัวใดก่อน
เขาจะอันนี้จืด
อันนี้มันก็นี่ได้ว่าสิบอกเด้อ นี่เด้ออันนี้คือ ทางว่าสิบอก
ชื่อว่ามันลูกเอาเขียนมันจะเบิ่งเขาเบิ่งเดี๋ยวมันชื่อ
ปอปลาตัวนี้
ปอปลาปอปู ดอเด็ก
กอไก่นี่
กอไก่
กอไก่
คอไข่
ใช้ขอไข่
นี่
ปอปลาคือกันตัวนี้กะ
ปลาลูก
ปอปลา
ปอปลาคือกันอีกตัวนี้กะดอเด็กอันนี้
ดอเด็ก
มอม้า
มอมา
มอม้า
มอมา
ปอปลา
ปอปลา
นอนก
นอนก
บอแบ้
บอแบ้
เอ้ยไว้ล่ะเด้อรักษาไว้เด้อ
จับไว้ให้เพิ่นเอาจับ
โดยเอาเพิ่นสิไปยังกันน่ะห้องกระปอมบ่น่ะ
เอาจับไว้ไปคนนี้เอาจับไว้ลูกจับไว้จับไว้
ไปผู้เดียวได้บ่น่ะ
จับจับลูกเก่า
คือห้องกระปอมพ่อแม่พี่น้องเนาะ
จับไว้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  เอาเงยขึ้น
น้องเตี้ยเพิ่นก็ว่ายังบ่หลายพ่อพี่น้องเอ้ย
ไปโรงเรียนมันมีเครื่องนุ่งมาลูก ว่าดีลูก
เมื่อกี้นี่เนาะตอนที่ว่ามาเสียนางถ่าอันบาตาเพิ่นเนาะ คือเห็นน้องเพิ่นตกเฮือนบ่พี่น้องเอ้ย ก็ให้พ่อเนาะเฮ็ดไม้พนักได้บ่เด้อไม้พนักไว้นี่เด้ออย่ามาเพิ่นตกโอ้ยพ่อพี่น้องเอ้ยพอแสนแน่มาเห็นกับบาดเสียวแฮงอยู่เนาะ เพราะว่าจังก็อยู่ไกลพ่อพี่น้องพุ่นเนาะเนี่ยเฮานั่งถ่าอยู่พุ่นนั่งอยู่พุ่นน่ะแน่มาเห็นเพิ่นน้องเพิ่นตกลงมาหม้องนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ย
พอได้ยินเสียงบบมันโอ้
แม่นโอ้ยบาดเสียวแฮงอีหลีพ่อพี่น้องเอ้ย จังไดก็ เบิ่งเด้อพ่อเด้อบัดนี้เด้อเฮ็ดไม้พนักไว้เด้ออย่าว่าลูกตกเนาะ
จ้าจ้า จ้า หนักไว้มันให้สูงๆกันไว้กันเล็กน้อยตก
โดยกันเล็กน้อยตก เฮาจะมันเหี่ยนะครับ
จ้ะ ว่าเฮ็ดมันแล้วมันยังบ่แล้วเฮ็ดขนาด
เดี๋ยว
พอไปเฮ็ด
ว่าแสนสิขึ้นไปเบิ่งเนาะมันเป็นจังไดอันว่าแรงบ่หม้องฝนตกลงอยู่
เจ้า บ่เป็นหยัง
บ่ได้แรงบ่
บ่แรงติบ่แตกติ
แรงอยู่บ่
มันแค่นี้คือ
เพิ่นนอนพ่อพี่น้องเนาะ
นอนอยู่อู่แหละ
เพิ่นเจ็บเพิ่นนอนน่ะ
มาเมื่ออย่าลิ้นน้ำลูก
โดย
บ่เนย
โอเคซะเนาะจังไดก็สู้ต่อไปเด้อพ่อเด้อ
เจ้า เจ้าเจ้า
โดย
แรงที่เอาอัน
ก็พ่อก็ถ้าว่าเป็นหนังสือก็บอกอันน้องเตี้ยเพิ่นนำเด้อ
เจ้า
พ่ออ่านได้บ่หนังสือ
แรงจะ ได้
อ่านได้อยู่เนาะ
เจ้า
บอกน้องสอนน้องเตี้ยนำ
แรงพอเอาเบอร์โทรครับเบอร์โทรพอจกมาดานนี่นะ ไปส่งนะเบอร์สมจิต
อ๋อ โอ้
นะ
โดย ไปโทรสั่ง
มีนำเขาก็
บ่โทรสั่งทางน้ำบ่
เจ้า เจ้านำเบอร์นำเขา
อ๋อ โอ
เบอร์จก้มาดานนี่นะ
โดย
ยาลูกยายายา
น้องพ่อพี่น้องเดี๋ยวว่าแสนสิขึ้นไปเบิ่งน้องก่อนเนาะน้องผู้ที่ว่าตกเฮือนพ่อพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นสิเป็นจังใดเนาะอันนี้
โอ้ย
อ๋อโดย
อยู่อันนั้นอันนั้นไปตอนยังเอ็น
ต้มมัน
อ๋อขอโทษเด้อ นี่พ่อแม่พี่น้อง อ๋อเพิ่นก็บ่ได้เป็นหยังเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ๋อบ่ได้แรงเนาะเพิ่นตกใจซื่อเนาะเอ้ยเนาะ
โดยตกนี่แหละ
ใช่บ่
มันคือแข็ง
อ๋อหม้องนี้บ่
ตก โดย
นูเติบนูอยู่เนาะนูหน่อยหนึ่งเนาะ
โดย
โอ้ทางข้างลงเลยพ่อพี่น้องเมื่อกี้นี่เนาะ
บาง ลงไป
ข้างกระแทกกับดินเลย
โดยมือมันบังมาใช่ว่า
อ๋อโดย โอเคเด้อเด้อว่าซั่นก็สิสบายดีก็ได้เด้อสบายดีเพิ่นดู
สบายดี
โดยว่าซั่นก็สิได้ขอตัวกลับเด้อเด้อ
ครับ ขอบใจเด้อ
สู้
ไม่ได้
ๆโดย
ตกแต่เฮือน
ก็ต่อไปก็เบิ่งลูกดีเด้อเด้อ
โดยโดย
อย่าว่าเพิ่นตกอีก เพิ่นสินอนมื้อแลงพ่อพี่น้องเอ้ยจังไดก็นอนหลับฝันดีเด้อมื้อแลงเด้อ
โอ้ยสาธุ
โดยขอ
ดีแม่
ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะเอ้ยเนาะ โดยนอนเฮือนใหม่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ย น้องเพิ่นก็ตกเฮือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ก็สิเป็นเฮือนใหม่ของเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อันนี้เพิ่นก็ก่อออกมาเมื่อเช้านี้ เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดมาเช้านี้เนาะนี่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดหม้องอยู่หม้องเช้าเพิ่นหม้องครัวเนาะนี่เนาะ โดย
พอจะตอนครัวตอนเฮ็ดครัวนะ
อ๋อ
มาในแรกที่เห็นครัวปะนี่
เอาเฮ็ดครัวสิมาเฮือนเก่ามาใส่บ่พ่อ
มาครัว มาเห็นเก่าเห็นครัวเด้
โอ้จังไดก็มาเฮือนเก่ามาเฮ็ดก็ยังได้อีกเนาะพ่อเนาะไม้ก็ยังตัวใดมันดีเราก็มาเฮ็ดต่อเด้อพ่อเด้อ
เห็นครัว เห็นครัวบนแต่กินแต่อยู่เด้
โดย
ฝนตกมันระบาดระบน
แม่นๆๆโดย
เห็นเก่าแล้วมาเฮ็ดเอา อยู่เรือก็ดีใจน้องคอก็ได้
นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะเฮือนเพิ่นก็ โอ้ดีใจนำเพิ่นหลายพ่อพี่น้องเอ้ย มีเฮือนมีซานอยู่เป็นของตัวเองแหล้วเนาะ สิประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพ่อแม่น้องว่าแสนก็ได้ถามความรู้สึกของน้องเตี้ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพิ่นก็ดีมุกดีใจหลายพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ได้เฮือนใหม่เนาะเพิ่นก็ได้อยู่ได้กินเป็นปิ้งกบปิ้งไก่บ่ต้าเพิ่นซื้อมาให้เพิ่นก็ดีมุกดีใจหลายเพิ่นน่ะพ่อพี่น้องเอ้ยก็มื้อแลงนี่ก็เพิ่นก็สินอนเฮือนใหม่พ่อพี่น้องเป็นคืนแรกเนาะเพิ่นก็ได้ขึ้นเฮือนมื้อเช้านี่เฮาก็มาบ่ทันพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพิ่นก็บ่ได้พิธีอิหยังดอกพ่อพี่น้องขึ้นธรรมดาเนาะ ก็อิงตามที่เฮามีบ่มีพ่อพี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องว่าแสนก็ใช่ขอโตวกลับแล้วเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวแสนเนาะแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาบ่าวแสนไปพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็สำหรับคลิปนี้บ่าวแสนก็ได้กล่าวคำว่าสบายดี